สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับ บ่าวแว้ครับ ครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาตัดกล้วยไปแล้ว กล้วยหอมคาเวนดิชครับ ตัดกล้วยไปแล้วนะครับเนาะ หลังจากตัดไปแล้วเฮาจะไว้จักหน่อครับผม มีเหลือจักเครือ <coughs> ครับเนาะ เนี่ยครับ คงจะเหลืออยู่บ่กี่เครือครับ เหลือประมาณสักห้าหกเครือครับ หลังจากที่ผมตัดไปแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ทันได้ตัดนะครับ มื้อนี้ก็สิ นี่ว่าสิตัดเข้าตู้มื้อนี้แหละครับ ยังบ่กี่เครือหรอกครับ ครับ ที่ห่อไว้ ครับผม เทปแกะให้เบิ่งเนาะ มันสิอยู่ประมาณนี้ หมู่บ่ห่อก็มีประมาณสองเครือครับ บ่ได้มาห่อนะครับเด้อ ขออนุญาตนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ห่อแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็สิตัดอยู่ครับ เครือนี่ เครือมันจะหน่อยแน่ครับผม หลังจากที่ตัดแล้วนะครับเนาะ ผมก็สิไว้สองหน่อครับ ต้นเหง้าหนึ่งผมจะได้สองเครือครับ รอบแรกต้นหนึ่งผมได้เครือเดียว เครือเดียวก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งสองเครือครับ มันจะขนาดไหนเนาะครับเนาะ ปลูกต้นบักทุเรียนก็เสริมแน่ครับ นี่ครับ บักทุเรียน ทุเรียนต้นคู่ครับ ผมก็สิไคแน่อยู่ครับ ปลูกทุเรียนนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นกล้วย ไว้สองหน่อนะครับเด้อ หมู่ที่เหลือผมก็ตัดถิ่มเบิดครับผม ครับผม ไป ย่างเบิ่งนำกันครับ ข้างใน นี่ครับ มีหมู่นี้กำลังออกครับ หมู่นี้ก็ นะครับ หมู่นี้กำลังออกก็มี หักถิ่มเลยครับ ปีมัน นี่ครับ ไว้สองต้นครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็สิเลือก ท่านนี้ ท่านได้ออกไอ้นั่นเลยครับ ท่านสิออกเครือเลย ก็สิไว้อยู่สองหน่อครับ สองหน่อก็คือซ้ายกับขวานะครับเนาะ ซ้ายกับขวา เพราะว่าหยัง มันเคียงกันจังซี่ปุ๊บ <coughs> ฝั่งนี้คือกัน นี่ครับ แล้วก็จะไว้ซ้ายกับขวานะครับเนาะ เนี่ย มันก็สิมีพอตัดแล้วครับ เครือนี่จะบ่ค่อยสมบูรณ์ใน เพราะว่าต้นมันแปนเนาะครับเนาะ ครับ เฮาก็สิได้ตัดใส่ตู้ไว้นี่ครับ เมื่อตัดแล้วก็สิหั่นคอลงประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ หั่นคอลงเพื่อให้มันเลี้ยงลูกมันต่อครับผม <coughs> อากาศยามมื้อเช้าเย็นสบายครับ ยามเช้าๆ ครับผม เย็นสบายนี่ครับ ต้นทุเรียน เย็นสบายครับผม มีหมอกหนาแน่ครับ บางมื้อวานมื้อก่อนนี่หนาวครับพี่น้อง อากาศเย็นเลยครับเนาะ ครับ บ่ได้มันแกลนมันก็สิ ปีก็สิน้อยครับ เห็นบ่ครับนี่ เครือก็สิน้อย ปีก็สิน้อยครับผม นี่ผมจะแต่งไว้แล้วนะครับ นี่เริ่มแต่งไว้แล้วล่ะ ไว้สองหน่อนะครับเนาะ นี่ครับ ไว้สองหน่อสู่เหง้าครับ ต้นละสองหน่อ สองหน่อครับผม ก็จะได้สองเครือนะครับ พี่น้องเนาะ ซึ่งจะได้สองเครือครับ ลองเบิ่งครับว่าสองเครือนี่มันจะได้หลายปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็จะเริ่มตัดแต่งกิ่งไว้ แต่งต้นไว้นะครับเนาะ เนี่ยครับ ปล่อยน้ำลงมาจากสระอ่างครับผม เริ่มเต็มคลองแล้วละครับ นี่ครับ ช่วงนี้โควิดก็หลายครับพี่น้องเอ้ย บ้านใดบ้านใดก็ติดแต่โควิดนะครับเนาะ ทางพี้ก็หลายกันแล้วครับ นี่ครับ หมู่นี้ต้นลงพร้อมกันนี่ ต้นนี้เขาสมบูรณ์มันก็สิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ เห็นบ่ครับ แตกถอดยอดครับ ต้นทุเรียนครับผม <coughs> หมู่หน่อหัวขุดขายแน่ครับผม หมู่ใดออกเครือก่อนก็ตัดขายก่อน แต่ว่าหมู่ใดออกเครือหลังก็ตัดทีหลังนะครับเนาะ ก็ไว้ยังสองต้นจังซี้เห็นไหมครับ ไว้ต้นคู่ต้นคู่นะครับเนาะ นะครับ ไว้ต้นคู่ต้นคู่ครับ นี่มาอัปเดตเรื่องกล้วยครับ ว่ากล้วยหอมคาเวนดิชหลังจากตัดแล้วนะครับเนาะ จะอยู่ประมาณใดก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ นะครับ เหลืออยู่ประมาณสักห้าหกต้นนี่แหละครับ ที่ทันได้แก่เนาะครับเนาะ ที่ห่อไว้เนาะครับเนาะ เหลือแต่แก่หมดแล้วก็ตัดแล้ว แต่งกิ่งลงหมดแล้วครับผมนี่ แต่งหมดแล้ว นี่ก็เป็นบักทุเรียนเสริมแน่ครับ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องก็มีแน่ครับ แต่ว่ามันอิ่มน้ำเมื่อจังใดก็บ่จักนะครับ มันตายพายเบิดเลยครับ ปกติหน่อเนื้อเยื่อกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนี่สิบ่ตายง่ายเลยครับ บ่ค่อยตายพาย แต่นี่ตายพายครับ ผมก็แปลกใจคือกัน <coughs> ว่าจะเอาปูนขาวมาลงนะครับ นี่ครับ กล้วยหน่อน้ำว้า ผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองได้นะครับเด้อ นะครับ หน่อกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง นี่ครับ มันขึ้นตายพายไปเลยแหม ว่าเอ๊ะ ปลูกกล้วยก็บ่เคยตายพาย นี่คืออยู่นี่ดินเป็นนำดินคือจังใดครับ หมู่แตกก็แตกครับ นี่ แตกหน่อแตกกอออกครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบักเงาะครับผม บักฮุ่งบักเงาะครับผม นี่ครับ นี่บักเงาะก็ต้นเริ่มต้นใหญ่แล้วครับ เห็นว่าหลังจากคลิปก่อนๆที่เคยถ่ายเบิ่งต้นน้อยๆครับนี่ ได้น้ำได้ปุ๋ยต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับ นี่ก็กล้วยไข่ครับ แม่บันด่างแต่ว่าลูกบ่ด่างครับผม นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดกาลักน้ำพุ้นครับ มาจากทางอ่างพุ้นนะครับ พี่น้อง จากทางอ่างพุ้นก็ปล่อยลงมานำคลองเฮานี่แหละครับ <coughs> ปล่อยลงไปพุ้นนะครับเนาะ ตรงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เป็นหวัดเจ็บคอก็ว่าเจ้าของไปติดโควิดครับผม นะครับเนาะ นะครับ ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ช่องเขยสุรินทร์ Channel นำได้เลยครับเด้อ ทั้งที่มินตั้งว่าจะเฮ็ดนาบัวครับผม ปลูกทุเรียนครับผม อันปลูกกล้วยครับผม ตัดกล้วยบ่มนะครับเนาะ เกษตรผสมผสานครับ ปลูกไปทุกอย่างครับที่ได้กินครับ นี่ครับ สตงสตอครับผม มีเบิดครับผม เห็นบ่ครับ ยามเช้าอากาศมันสิสดชื่นเย็นสบายครับ มีหมอกหนานิดๆ เห็นบ่ครับนี่ สวยครับ นี่ปลูกอะไรบ่หลายครับ น้ำว้ามะลิอ่องนี่ก็ประมาณสัก 10 กว่าต้นนี่แหละครับ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหอมคาเวนดิชเบิดเลยครับ นี่ หอมคาเวนดิชทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ อัปเดตนะครับเนาะ ว่าปลูกอีหยังแน่ อีหยังแน่นะครับเนาะ ต้นกล้วยใหญ่ไปจังซี่นะครับเนาะ นี่ครับ ก็สิปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปจังซี่แหละครับ นะครับ ปล่อยเขาเจริญเติบโตไป กล้วยก็ได้ นี่ครับ ทุกหลักไว้สองหน่อเบิดแล้วครับ เหง้าหนึ่งสองหน่อเบิดนะครับเนาะ เพื่อหยัง เพื่อเครือหนึ่งได้ เครือหนึ่งเสียนะครับเนาะ ก็สิไว้สองหน่อนะครับ ไว้สองหน่อเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวก็สิออกรุ่นใหม่มาก็สิพอได้เก็บ พอได้กินอยู่แล้วครับ ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้เพจช่องเขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ ช่องยูทูบช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม นี่ครับ พบกับบ่าวแหว่คือเก่าแล้วครับ <coughs> บ่ได้มีหยังหลายครับ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ หมู่ที่บ่ได้ห่อครับ นี่ครับ หมู่กล้วยที่บ่ได้ห่อนะครับเด้อ นะครับ นี่บ่ได้ห่อ บ่ทันได้เด็ดเกสร เหลืออยู่เครือเดียว นี่ครับ พี่น้องครับ ทันได้ห่อ ทันได้เด็ดเกสรบ่ บ่มีเวลาได้เฮ็ดเลยครับผมนี่ ประมาณ เอาไว้ประมาณจัก 4-5 หวีนี่แหละครับ บ่ได้เอาไว้หลายนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สิพอเบิ่งอยู่ครับ ทุเรียนก็คุ้มใบก็เริ่มขาวๆ รดไตรโคเดอร์มา รดหยังแหน่ไปนะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับ พามาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่ครับ หมู่ใดตัดเครือแล้วผมก็สิหั่นคอลงครับ ให้มันแห้งลงไปเองเรื่อยๆ ครับเนาะ เพราะว่าต้นแม่เขานี่ เขาสิเลี้ยงลูกเขาครับ ครับผม เหตุผลที่ผมไว้สองหน่อเพราะว่าหยังนี่แหละครับ เหตุผลไว้สองหน่อเพราะว่ากล้วยเฮา คันไว้สองหน่อก็ได้สองเครือ แต่ว่าไว้สามหน่อมันก็บ่ได้ เพราะว่าหยัง มันเฮ็ดให้กล้วยมันบ่โตครับ มันบ่ใหญ่นะครับเนาะ เอาไปสองเครือกำลังดี อันนี้เครือแรกสิบ่ใหญ่นะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งเครือสองนะครับเนาะ ว่าเครือสองสิใหญ่ขนาดใด เครือแรกสิบ่ค่อยใหญ่หรอกครับ รอลุ้นเบิ่งเครือสองครับ นะครับเนาะ <coughs> รุ่นสองครับ มันสิขนาดใดนะครับ พี่น้องเนาะ <coughs> นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งซิครับ ว่ากล้วยไว้จักหน่อ เป็นหยังค่อยไว้สองหน่อนะครับเนาะ นี่แหละครับ เหตุผลที่ผมไว้สองหน่อ กล้วยหอมคาเวนดิช จากที่เคยตัด สมมุติว่าผมมี 100 ต้น ผมตัดแค่ 100 เครือ ตอนนี้ผมไว้สองหน่อ ปีหน้าผม ปีนี้ท้ายปีเนี่ย ผมก็สิตัดเป็น 200 เครือเลยครับตอนนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ช่องเขยสุรินทร์ Channel ด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวแว้ก็สิขอลาไปก่อนครับผม ให้ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากโควิดทั้งหลายนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ